ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และผู้บริหารพรรคทุกท่าน ท่านหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ท่านสส อดีตสส และผู้ประสงค์ลงสมัครสสของพรรคทุกท่าน วันนี้ ผมมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้มาเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์กับพรรคเพื่อไทย8 ปีกับการบริหาร ของรัฐบาลที่ผ่านมา ประเทศไทยของเราตกต่ำ ถดถอยลงเรื่อยๆผมได้เห็นกับตาตัวเอง ถึงความเดือดร้อน คับแค้นใจความเสียหาย และความยากลำบาก หลายประการของคนในประเทศ และผมเชื่อว่า ทุกคนในที่นี้ก็ไม่ได้เห็นต่างจากผม จากการที่ผมได้ลงพื้นที่มา ผมเห็นเกษตรกร ที่มีรายได้ลดน้อยลง สวนทางกับรายจ่ายที่สูงขึ้น ผมเห็นระบบการศึกษา และแบบเรียนที่ล้าสมัย ไม่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ และความต้องการของตลาด ผมเห็นความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียมกันในสังคมไทย คนที่มีเพศสภาพต่าง ถูกด้อยสิทธิทางสังคม ถูกปฏิเสธเพียงเพราะเขาเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเอง ในขณะที่คนบางกลุ่ม ที่มีอภิสิทธิ์ใหญ่คับฟ้า ต่างรวมตัวกันใช้อำนาจเอาเปรียบประชาชนคนธรรมดา ทำผิดไม่เป็นผิด กลับยังอยู่ดีมีหน้ามีตาในสังคม และ ผมเห็นผู้นำที่ไร้หัวใจ ขับไล่ ประชาชนของตัวเองที่มีศักยภาพ คนที่รักประเทศของตัวเอง คนที่ตั้งใจจะทำให้ประเทศดีขึ้น แต่ถูกขับไล่ให้ออกจากแผ่นดินที่เขาเกิด แค่เพียงเพราะคนเหล่านี้ไม่อยู่ภายใต้โอวาท ทุกท่านครับ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบทุกคน ต่างฝากความหวังไว้กับการเลือกตั้งที่จะมาถึงในเร็วๆนี้ ที่จะเป็นจุดเปลี่ยนประเทศไทย พวกเขากำลังจะตัดสินใจที่จะเลือกพรรคการเมือง ที่เป็นความหวังและแรงบันดาลใจของเขา พรรคที่จะเข้ามาสร้างโอกาส ให้ชีวิตเขาดีขึ้น ท่านคือตัวแทนของพรรคเพื่อไทย ที่จะขออาสาเป็นตัวแทนประชาชน เพื่อต่อสู้ให้ได้มาซึ่งโอกาสที่ดีขึ้น วันนี้ ผมถึงอยากให้ท่านมาฟัง ท่านหัวหน้าพรรค ท่านหัวหน้าครอบครัวและตัวผมเอง เพื่อให้ท่านเข้าใจได้ถ่องแท้ถึงโอกาส และความหวังของประชาชน เพราะท่านจะต้องทำหน้าที่เผยแพร่นโยบาย และแนวทางของพรรค ให้เข้าไปถึงครัวเรือนในเขตเลือกตั้งของท่าน วันนี้ผมจะเน้นแต่เรื่องที่สำคัญที่มีผลต่อประเทศ เศรษฐกิจของชาวบ้าน และความคับแค้นใจของประชาชน เรื่องที่หนึ่ง เราจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ รัฐบาลปัจจุบันได้กู้เงินจำนวนมหาศาล แต่กลับไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจเลยได้แม้แต่น้อย 8 ปีผ่านไป เศรษฐกิจของเราโตน้อยกว่ามาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ หรือแม้กระทั่งเวียดนาม ปัญหาต่างๆที่รัฐบาลพยายามจะอ้าง ทุกประเทศต่างเจอกันหมด ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดโควิด -19 สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย หรือปัญหาความขัดแย้งทางการค้าระหว่างจีนกับอเมริกา นี่แสดงให้เห็นถึง ความสามารถในการบริหารจัดการเศรษฐกิจ และการต่างประเทศภายใต้รัฐบาลนี้ พรรคเพื่อไทยจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องจุดประกายให้เครื่องยนต์ของเศรษฐกิจของไทยกลับมาวิ่งฉลุยอีกครั้ง เหมือนที่เราเคยทำมาแล้วสมัยรัฐบาลไทยรักไทย ที่เราได้ฝ่าวิกฤตต้มยำกุ้ง จนได้รับสมญานามว่าเป็นเสือตัวที่5ของเอเชีย ครั้งนี้ เราโชคดีกว่าสมัยไทยรักไทยครับ เรามีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และเงินทุนที่จัดหามาได้ง่าย นโยบายของพรรคเรา จะทำให้เงินที่อัดฉีดลงไปในระบบเกิดการหมุนเวียนหลายรอบ และเกิดภาษีคืนมาให้กับรัฐ เราจะนำธุรกิจที่ไม่เสียภาษี คาดว่ามีมูลค่ามากกว่า1ล้านล้านบาท มาเข้าสู่ระบบให้ถูกต้อง รัฐจะเก็บภาษีได้ถึง300,000 ล้านบาท เราจะไม่มีมาเฟียหากินกับธุรกิจเหล่านี้อีก เราจะไม่ทนเห็นเจ้าหน้าที่รัฐเอาเปรียบประชาชน เราจะไม่ยอมเห็นตำรวจผู้มีอำนาจนอกแถวคอยรับสวยจากประชาชนอีกต่อไป เราจะไม่มีการรังแกคนขัดสนคนด้อยโอกาสคนไม่มีทางสู้ ยิ่งไปกว่านั้น พรรคเพื่อไทย จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนสร้างกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือ ดิจิทัลวอลเล็ต เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ คนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป จะได้รับเหรียญดิจิทัลเข้าไปในกระเป๋าเงิน ส่วนตัวเลขขออุบไว้ก่อนนะครับ เหรียญดิจิทัลสามารถนำไปจับจ่ายใช้สอย ซื้ออาหารของใช้ประจำวัน อุปกรณ์ทางการเกษตรที่จำเป็น จากร้านค้าที่อยู่ในรัศมี 4 กิโลเมตร จากที่อยู่ตามบัตรประชาชน ถ้าใช้นอกรัศมีร้านค้าจะไม่สามารถขายของได้ เหรียญดิจิทัลสามารถ ใช้ได้เฉพาะ ในพื้นที่นั้นๆเท่านั้นเพื่อทำให้เศรษฐกิจท้องถิ่นถูกกระตุ้นขึ้นมา และเหรียญที่รับทั้งหมดนี้ต้องใช้ให้หมดภายใน 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่ได้รับเงินเข้ากระเป๋า ถ้าใช้ไม่ทันเงินจะหมดสภาพไปทันที ส่วนร้านค้าที่ได้รับรายได้จากโครงการมาแล้ว สามารถนำไปแลกเป็นเงินบาท ผ่านสาขาของธนาคารรัฐ เพื่อนำไปซื้อของมาขายต่อได้ เรามั่นใจว่านโยบายของเรา จะทำให้เศรษฐกิจกลับมาพังงาดอีกครั้ง พร้อมกับการสร้างงานสร้างรายได้สร้างโอกาสให้กับประชาชน ตามนโยบายทั้งหมดของพรรคเพื่อไทย ที่เราทำทั้งหมดต้องมองในภาพรวมครับ ห้ามมองแยกส่วน ท่านจะเห็นว่าเรามองระดับประเทศลงไปถึงระดับครัวเรือน ทำให้ทุกคนได้ประโยชน์จากการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิต แล้วเราจะทำให้ประเทศไทย พร้อมแข่งขันในทางเศรษฐกิจในระดับโลกได้ เรื่องที่สอง ผมขอพูดเรื่องการต่างประเทศบ้าง ที่ผ่านมารัฐบาลชุดนี้ ไม่ให้ความสำคัญกับการต่างประเทศเลย ตลอด 8 ปีประเทศไทยไม่ได้เจรจาการค้าเพิ่ม เสียโอกาสทางการแข่งขันอย่างมโหฬาร ในขณะที่ประเทศเวียดนามและอินโดนีเซียได้ไปสร้างพันธมิตรและเจรจาการค้าไปเกือบทั่วโลก จนสามารถดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติได้อย่างมหาศาล ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าการเกิดการสัมพันธ์คือการเปิดประตูการค้าให้กันและกัน และจะนำประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลมาให้กับประชาชน รัฐบาลพรรคเพื่อไทย จะขยันไปเยือน ไปเจรจา ไปสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้มากขึ้น ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ เอาแค่พาสปอร์ตไทย จะไปยุโรปอังกฤษอเมริกาจีนตะวันออกกลางบางประเทศก็ต้องใช้วีซ่า ขณะที่คนชาติอื่นมาไทย กลับไม่ต้องใช้วีซ่า มันทำให้ประเทศเราดูไม่มีศักดิ์ศรีเอาซะเลย เรื่องนี้ รัฐบาลเพื่อไทยจะเพิ่มการเจรจาโดยไม่ให้มีผลเชิงลบต่อการท่องเที่ยว ในทางกลับกัน เราจะมีนโยบายเพิ่มนักท่องเที่ยวให้มากขึ้นและรวดเร็วขึ้นพร้อมกับนโยบายที่ให้ทั่วโลกเอาเงินมาฝากในประเทศไทยได้อีกครับ ส่วนรายละเอียดจะขอชี้แจงในวันหลังนะครับวันนี้ขออุบไว้นิดนึงก่อนนะครับ ขอบอกแต่เพียงเป้าหมายเฉยๆนะครับ เราจะทำให้พาสปอร์ตไทย ได้รับยกเว้นในอีกหลายๆประเทศ เราจะทำให้พาสปอร์ตไทยได้รับยกเว้นวีซ่าในอีกหลายๆประเทศความหมายต่างกันเยอะขอโทษครับ ตื่นเต้นไปหน่อย และทำให้การท่องเที่ยวเติบโตขึ้นอย่างน้อย2 เท่า เราจะสนับสนุนให้คนไทยและต่างชาติเดินทางไปเที่ยวเมืองรองที่ยังไม่เป็นที่นิยมมากขึ้น และเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวนำเงินจากต่างประเทศเข้ามาฝั่งในไทยได้ ทำให้เราเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีทางการเงินสมัยใหม่ หรือ FinTech Center ของอาเซียน สุดท้ายนี้ ผมมีเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญอย่างมากเป็นเรื่องของจิตใจ พี่น้องประชาชนทุกคน ผมต้องขอคุยเรื่องสิทธิพื้นฐานและเสรีภาพของประชาชนครับ ผมเชื่อว่าทุกท่าน ได้มีประสบการณ์ ความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นในสังคม ทั้งตัวกฎหมาย กระบวนการยุติธรรม ระบบเส้นสาย ที่เห็นคนไม่เท่ากัน คนรวยใหญ่คับฟ้าผู้มีอำนาจมีสิทธิ์จะหลีกเลี่ยงกฎหมาย ซ้ำยังเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน เปรียบเหมือนศักดิ์ศรีของคนธรรมดาประชาชนทั่วไป ถูกด้อยค่าลงไป เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกคับแค้นใจเป็นอย่างยิ่ง หรือการเลือกประกอบอาชีพ ผมขอพูดถึงเรื่องการเกณฑ์ทหาร รัฐบาลเพื่อไทย มีความตั้งใจจะเปลี่ยนการเกณฑ์ทหาร ให้เป็นระบบสมัครใจ ทำให้ทหาร เป็นอาชีพที่ต้องแข่งขันกับภาคเอกชน ต้องมีการพัฒนาหลักสูตรการฝึก ต้องตอบคำถามประชาชนได้ว่า เป็นทหารแล้วได้อะไร จบแล้วทำอะไรต่อ ทั้งในสายอาชีพ ทหารและสายและภาคพลเรือน เพื่อดึงดูดให้ประชาชนมาสมัคร ในขณะเดียวกัน สถาบันทหารที่มีเกียรติ จะกลายเป็นสถาบันที่เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น รวมถึงได้รับการยกย่องและความไว้วางใจจากประชาชน ในฐานะรั้วของชาติที่เข้มแข็ง เรื่องเพศสภาพ และสิทธิที่ถูกด้อยไปหลายอย่าง เพราะเขาไม่ได้เพศสภาพที่กฎหมายรองรับ เช่นสิทธิประกันสังคม สวัสดิการข้าราชการ สิทธิลดหย่อนภาษีสิทธิการมั่น การอุ้มบุตรการขอสัญชาติ พรรคเพื่อไทยสามารถสร้างความเสมอภาค ให้กับคนทุกกลุ่มได้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เรามีความเชื่อว่า ประชาชนทุกคนเท่ากันโดยปราศจากเงื่อนไขทางเพศสภาพ เพราะฉะนั้นเราจะแก้กฎหมาย คืนสิทธิ์ให้กับคนทุกกลุ่มอย่างครบถ้วน ไม่ด้อยสิทธิ์ใคร ใดๆทั้งสิ้น และสุดท้าย ผมอยากเห็นคนเท่ากัน ความเท่าเทียมจะครอบคลุมถึงคนรวยคนจนผู้ใหญ่ผู้น้อย ทุกคนคือคนเหมือนกันมีสิทธิ์และเสียงเท่ากัน ผมขอประกาศเลยว่าภายใต้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเราจะไม่สนับสนุนการจัดวงสังคมที่อภิสิทธิชนนักบริหารข้าราชการเอื้อประโยชน์กันเอง ทำให้นโยบายกฎหมายกระบวนการยุติธรรมถูกบิดพลิ้ว เราจะปฏิรูปการบังคับใช้กฎหมายกระบวนการยุติธรรมและนำศักดิ์ศรีที่ถูกย่ำยีจากผู้ใช้อำนาจในทางที่ผิดคืนให้กับประชาชนอย่างแท้จริงครับ ผมอยากเห็น สังคมเส้นสาย สังคมเลือกปฏิบัติ สังคมไม่เสมอภาค หมดไป หรืออย่างน้อยก็ต้องเบาบางลงไปกว่าทุกวันนี้ภายใต้รัฐบาลพรรคเพื่อไทย ภายใต้นโยบายที่ได้กล่าวมาทั้งหมดในวันนี้ ผมขอย้ำจุดยืนของเราอีกครั้ง ว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทย จะทำให้ประชาชนทุกคนทุกกลุ่มได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีกินมีใช้มีศักดิ์ศรี ผมขอให้ผู้ประสงค์ลงสมัครสสทุกท่าน นำนโยบายเหล่านี้ไปเสนอให้กับประชาชน ทำความเข้าใจกับพวกเขาอย่างจริงใจ และส่งความตั้งใจลงไปถึงประชาชนทุกคน ผมขออวยพรให้ทุกท่านได้ชนะเลือกตั้ง ได้เป็นสสของประชาชน และทำให้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล เราจะได้ร่วมทำงานร่วมกันเพื่อประเทศเพื่อประชาชน และส่งต่ออนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานเราทุกคนครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยดังๆครับทุกท่านครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ speaker ของพรรคเพื่อไทยทุกท่านค่ะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วคุณแพทองธารชินวัตรและคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ
ขอเรียนเชิญทั้งสามท่าน ด้านหน้าเวทีครับ
ค่ะเรียนเชิญหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยคุณแพทองธารชินวัตรและคุณเศรษฐาทวีสินค่ะถ่ายรูปขอ
ครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะสำหรับสื่อมวลชนขึ้นบนเวทีไหมคะ คุณ
ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนะครับ
ค่ะรบกวน พี่น้องค่ะรบกวนขอป้ายลงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะบังช่างกล้อง
พี่น้องรบกวนเอาป้ายลงนะฮะ
ค่ะส่งเสียงได้ค่ะส่งเสียงได้ค่ะ
ขอเสียงกำลังใจให้กับพรรคเพื่อไทยในวันนี้ รบกวนพี่น้องเอาป้ายลงนิดนึงนะครับเอาป้ายลงก่อนนะครับ
ค่ะ รบกวนเอาป้ายลงนะคะข้างหลังคุณอนุสรณ์รถป้ายลงนิดนึงค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนนะฮะ
ค่ะสื่อมวลชนเชิญขึ้นบนเวทีนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพ
ครับ
speaker ค่ะแล้วฉากข้างหลังจะเป็นพี่น้องที่อยู่ในยิมเนเซียม 4 แห่งนี้
ครับเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนนะฮะที่จะขึ้นมาบันทึกภาพนะครับ แล้วทั้งสามท่านนะครับจะหันหน้ากลับมาด้านนี้ถ่ายภาพกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ข้างหลังจะเป็นประชาชนค่ะ
พี่น้องประชาชนร่วมกันถ่ายภาพด้วยกันนะครับร่วมกันถ่ายภาพด้วยกัน
อ้าว พอช่างกล้องมาอยู่แล้วหนีชูป้ายได้ไหมชูป้ายได้ไหม
ยังไม่ต้องชูดีกว่าเพราะเดี๋ยวจะบังเพื่อนนะครับ
ยังไม่ต้องชูป้ายโอเค
และนี่คือ3 speaker ของพรรคเพื่อไทยพี่น้องร่วมปรบมือและส่งเสียงให้กำลังใจดังๆครับ
วันนี้เป็นการประกาศความพร้อมของพรรคเพื่อไทยค่ะนอกจาก 400 เขตแล้วนโยบายของพรรคเพื่อไทยก็ปังมากๆเลยค่ะ
พี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งขึ้นมานะครับพี่น้องประชาชน ร่วมถ่ายภาพอยู่ด้านล่างนะครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งขึ้นมา
แป๊บนึงนะคะ รบกวนพี่น้องเป็นฉาก อยู่ข้างหลังก่อนนะโบกมือทักทายกันได้ค่ะ
ครับ ขอพี่น้องประชาชนอยู่ด้านล่างก่อนอย่าเพิ่งขึ้นมานะครับ
จากนั้น อยู่ด้านล่างก่อนนะคะอย่าเพิ่งขึ้นมาขออนุญาตถ่ายภาพอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ
คิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อไทยทุกคน
ค่ะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวขอเชิญกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยค่ะ
และขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารพรรคเพื่อไทย
คณะผู้บริหารค่ะ
นะครับ ขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ครับขอเรียนเชิญนะครับ ท่านกรรมการบริหารและคณะผู้บริหารนะฮะ
ค่ะขอเรียนเชิญที่หน้าเวทีค่ะหันหลังให้กับพี่น้องนะคะ
เรียนเชิญด้านหน้านะครับ
เพื่อไทยต้องแลนสไลด์เริ่มต้นคิดใหญ่
พี่น้องประชาชน เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันอยู่ด้านล่างนะครับพี่น้องประชาชนยังไม่ต้องขึ้นมานะครับ
ให้ถึงจุดหมายที่เราฝันใฝ่เพื่อไทยทุกคน รวมใจพี่น้องทั่วไทยไม่ว่าที่ใดเพื่อไทยทุกคน ร่วมกัน ต่อไป เริ่มเปลี่ยนเพื่อไทย คิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อไทยทุกคน เพื่อไทยทุกคน
ขอเสียงพี่น้องประชาชนให้กำลังใจกันดังๆครับ ขณะนี้เรากำลังบันทึกภาพประวัติศาสตร์
ค่ะ
เป็นภาพความพร้อมประกาศความมั่นใจ คิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนขอเสียงปรบมือให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยและพี่น้องประชาชนดังๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับทุกนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เสนอกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในวันนี้ด้วยค่ะ
เพื่อไทยทุกคนเพื่อประชาชนทุกวัยต้องเปลี่ยนแปลงไปให้ได้
พรรคเพื่อไทยต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับที่ติดตามการถ่ายทอดสดผ่านทางทุกแพลตฟอร์มขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ร่วมเดินทางมาให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
กับเวทีประชุมของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ครับ
ค่ะในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะคะผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยทุกคนค่ะเราคัดสรรมาแล้วว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนค่ะที่จะเป็นผู้แทนของทุกๆคนในทุกๆเขต ค่ะ ค่ะผู้สมัครทั้ง
ท่าน
400 คนนะคะรบกวนอย่าเพิ่งขยับไปไหนนะคะ อยู่ประจำที่ของทุกท่านเองก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีการถ่ายภาพ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
และ ผู้สมัครผู้ประสงค์ลงสมัครทั้ง 400 ท่านรออยู่ก่อนนะครับ
ค่ะแล้วก็
เดี๋ยวเราจะ สัมภาษณ์เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ
ค่ะรบกวน
ทุกท่าน เข้าประจำที่และสื่อมวลชนจะขยับออกมานิดนึงนะครับเพื่อจะถ่ายภาพนะครับได้ครบถ้วนนะครับ ครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณนะครับ เอาละฮะ ขออนุญาตให้เป็น พื้นที่ของการ ถ่ายภาพนะและสัมภาษณ์ด้านหน้านิดนึงครับ
ค่ะรบกวนพี่น้องสื่อมวลชนนะคะข้างล่างเวทีด้านหน้าเวทีนิดนึงนะคะเพราะเดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์บนเวทีค่ะเดี๋ยวพี่น้องสื่อมวลชน อยู่ด้านหน้าช่วงล่างของเวทีนิดนึงนะคะทุกคนจะได้ภาพร่วมกันหมดนะคะรบกวนนิดนึงค่ะจะได้เข้าสู่พิธีการต่อไปค่ะ ค่ะรบกวนพี่ๆสื่อมวลชนด้านล่างเวทีนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะได้มีการให้สัมภาษณ์ค่ะ ส่วนผู้สมัครทั้ง 400 เขตยังอยู่ประจำที่บนเวทีก่อนนะคะ
ที่ใดเพื่อไทยทุกคน ร่วมใจ ต่อไป คิดใหญ่ ทำเป็น เพื่อไทยทุกคน
ท่าน ผู้ประสงค์ลงสมัครรับเลือกตั้งรออยู่ก่อนสักครู่นะครับ
ค่ะ วันนี้ค่ะเมื่อกี้ที่มีการประกาศนโยบายของพรรคเพื่อไทยไปนะคะใครฟังไม่ทันได้ยินไม่ชัดนะคะ